สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อเรื่อง หลวงปู่เทพโลกอุดร พยากรณ์ภัยพิบัติ พร้อมกับแนะวิธีรอด ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ เรื่องที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ หลวงปู่เทพ โลกอุดร พยากรณ์ภัยพิบัติ มวลมนุษย์ภัยพิบัติ น้ำจะท่วมโลก แผ่นดินจะไหว มนุษย์ที่ดีถึงจะรอด หมู่ชนควรทำดี ให้มนุษย์มีการปฏิบัติ มวลชนทุกหมู่เหล่าต้องปฏิบัติ พระเจ้าผู้สร้างโลก มองเห็นมวลมนุษย์กำลังจะทุกข์ยาก ล้มหายตายจาก เวลานั้นใกล้เข้ามา มนุษย์เท่านั้นที่จะช่วยตัวเองได้ จงทำตัวเองให้ดี จงมีจิตที่ดี จึงจะรอดพ้น ไม่มีใครช่วยใครได้ แผ่นดินจะกลืนกิน ผู้รู้สิ้นชีวิตเท่านั้น ผู้ที่จะรอดปลอดภัยต้องอยู่ในศีลธรรม พึงรักษาชีวี อย่าคิดว่าตายแล้วดีกว่าอยู่ ต้องอดทน ผู้รอดจากภัยพิบัติ คือผู้ที่ต้องอยู่ต่อ เป็นผู้ที่ต้องช่วยกันปรับสภาพจากเหตุการณ์ที่ผ่านพ้น แต่กว่าจะถึงตอนนั้น มนุษย์ก็แสนสาหัส ทุกข์ยากอดอยาก ยากไร้ปางตาย ไร้ความทรงจำก็มี เพราะขาดการเตรียมด้วยความไม่รู้ มนุษย์ต้องพบวิบากกรรม ชีวิตทุกชีวิตที่อาศัยอยู่บนโลกลำบาก มนุษย์เป็นผู้ทำทุกสิ่งด้วยมือของมนุษย์ทั้งสิ้น ไม่มีไม่ใช่ใครที่ไหนทำ เวลาใกล้เข้ามา ทุกขณะความตายกำลังเข้ามาใกล้ตัว ก่อนถึงเวลา ก่อนถึงวันนั้น มนุษย์ผู้ซึ่งกระทำการทำลายมนุษย์ด้วยกัน มันต้องพินาศเช่นกัน การกระทำของมันผู้นี้ทำให้มนุษย์จำนวนมากมายสิ้นชีวิต คล้ายใบไม้ร่วง มันหวังว่าจะได้เป็นใหญ่ในแผ่นดินทั่วโลก แต่แล้วความหายนะเข้ามาครองโลกแทน ความพินาศเต็มไปหมด ความหวังย่อยยับ ปัตตภีเต็มไปด้วยเลือด ศพการเกลื่อนเลือดทาแผ่นดิน ชีวิตสูญสิ้น สิ้นไร้ผู้คน มีแต่ความตายที่เห็นชัด ความดับสูญครั้งใหญ่ของมวลมนุษย์และสัตว์ในโลก ความตายเป็นผู้ชนะ ผู้แพ้คือผู้กระทำความชั่วร้าย ผู้ที่ตายทั้งหมดเป็นผู้โชคดีกระนั้นหรือ ผู้ที่รอดเป็นผู้โชคดีกระนั้นหรือ มิใช่ทุกอย่าง คือกฎแห่งกรรม วิถีแห่งกรรมมาจากที่ใด ทำไมมวลมนุษย์จึงต้องรับความดับสูญ เพราะชีวิตกับความตายเป็นสิ่งที่คู่กัน ไม่อาจหลีกเลี่ยง ไม่มีทางหนีพ้น โอกาสผู้ที่รอดหมายถึง ผู้อยู่ต่อเพื่ออนาคตโลก ผู้ทำลายดับสูญสิ้น โลกร้อนละอุ มีแต่ไฟเท่าฐานท่วมท้นแผ่นดิน น้ำเป็นพิษ สารเคมีท่วมท้น เชื้อโรคสารพัดชนิดกัดกินผู้คน ผู้ที่รอดแสนสาหัส ทุกข์ยากรอความตาย ผู้มีบุญจะออกมาช่วยรักษาชีวิตผู้คนมากมาย จะรอดชีวิตจากโรคร้าย การรักษาไม่ต้องใช้ยา เป็นวิชาไม่มีใครรู้จัก คนผู้นี้รักษาผู้คนไม่หวังสิ่งใด เพราะเป็นหน้าที่ก่อนเกิด การรักษาไม่ต้องมาพบตัวผู้ป่วยอยู่แห่งใด รักษาได้ไม่ต้องมาถึง ถึงเวลาไม่ต้องค้นหา โรคจะหายเอง เศรษฐกิจตกต่ำ ต้องการผู้แก้ไข ทั่วโลกวุ่นวาย ขาดอาหาร น้ำตาเนืองนอง ศพลอยฟูฟ่อง เพราะน้ำหลากมา น้ำตาไหลริน ไม่มีใครได้กินอิ่ม มีแต่ความทุกข์ ความเศร้าโศก ครอบคลุม คนทั่วโลกไม่ต่างกัน ทุกที่มีแต่ความเศร้า ความสูญเสียของมวลมนุษย์ แต่ก็มีบางประเทศฟื้นตัวเร็ว การฟื้นตัวของบางประเทศรวดเร็ว เป็นประเทศเล็กๆ ประเทศที่เคยยิ่งใหญ่สูญเสียหนัก การพัฒนาเริ่มดีขึ้นอีกครั้ง แต่ช้าทุกอย่างจึงกลับกัน ประเทศที่เคยเป็นมหาอำนาจ กลายเป็นผู้ยากไร้ แทบไม่น่าเชื่อ เคยมีเงินเหลือเฟือ ต้องฝืดเคือง ยิ่งกว่ากินเกลือ โลกไม่พ้นวิกฤต ความทุกข์ยังครองเมือง ผู้อ่อนแอจะไม่รอด อากาศหนาว หิมะถล่ม น้ำแข็งละลาย น้ำป่าหลาก ความทุกข์ยากทับถม คนตาย เพราะความหนาวทุกข์ทับถมทวี กว่าจะรู้ ความดื้อรั้น ความเชื่อยาก ทำให้มนุษย์ได้รับบทเรียน แต่ไม่เข้าใจ เพราะความตายมาเร็วเกินไป ไม่ทันรู้ตัว มนุษย์ไม่ทันได้คิด ไม่มีโอกาสเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะไม่บรรลุธรรม ต้องมีชะตากรรม เวียนว่ายตายเกิดอยู่เช่นนี้ ทุกชีวีผู้รู้เหตุการณ์ รอเวลามีน้อย ความไม่แน่นอน ความไม่มั่นใจ คิดว่าไม่เกิด จึงทำให้การเตรียมตัวไม่พร้อม อาหารไม่พอ น้ำดื่มไม่มี หมอก็ป่วย คนไข้มากมาย โรคที่เป็นก็หายยาก ผุพองทั่วร่างกาย โรคร้ายทั้งสิ้น เกาะกินร่างกาย กัมมันตภาพรังสี สารเคมี เชื้อโรคมากมี ทำร้ายร่างกาย อาหารเป็นพิษ ยาปฏิชีวนะช่วยไม่ได้ โรคระบาด ทุกหย่อมหญ้า ชีวิตร่วงเหมือนผักปลา ไม่มีเวลา มีแต่ชีวิตที่สิ้นไป กว่าเถ้าจะมอด กว่าน้ำจะลด กว่าเชื้อโรคจะหมดสิ้น ชีวิตสิ้นไปไม่รู้เท่าไหร่ ความอดทนต้องสูงสุด ไม่มีเสียงนกร้อง มีแต่เสียงโอดครวญ ความเจ็บปวดคลองเมือง การครั้งนี้กว่าจะสิ้นสุด ไม่มีใครล่วงรู้ ความไม่แน่นอนเที่ยงที่สุด ทุกชีวิตกว่าจะผ่านพ้น เหตุการณ์สุดแสนลำบาก นอกจากผู้คนจำนวนหนึ่งอย่างรู้ เตรียมรับสถานการณ์ ผู้คนเหล่านั้นมีโอกาสเป็นผู้รอด ชาวโลกกว่าครึ่งโลกที่ล้มหายตายจากล้วนแล้วแต่กรรม ฟ้าจะใสอีกครั้ง เมื่อฤดูฝนร่วงหล่นละลายสิ่งต่างๆ ฝนจะชุ่มโชก สิ่งที่ร้ายจะกลายเป็นดี แต่ต้องใช้เวลาพลิกฟื้นขึ้นมาใหม่ ช่วยกันทำนุบำรุงรักษา ประเทศต้องพัฒนา เหมือนยุคเก่าย้อนมา แต่เจริญรุ่งเรือง กลายเป็นโลกยุคใหม่ วิทยาศาสตร์ล้ำหน้า ชาวประชาหน้าใส คนที่เหลือจากเหตุการณ์มีความคิดเปลี่ยนไป ไม่มีแล้วความคิดเก่าๆ ทุกอย่างเปลี่ยนไป มีแต่ความคิดของคนเปลี่ยนแปลงไปหมด ลดทิฐิจิตใจดี มีเมตตาช่วยเหลือเกื้อกูลกัน การแข่งแย่งชิงดีแทบสิ้นไป มนุษย์จิตใจร้ายยังมีอยู่ ความเมตตาค้ำจุนโลก ทุกสางโศก ผู้มีเมตตาธรรมปรากฏ เพื่อนมนุษย์ช่วยเหลือกัน บำรุงรักษา มีจิตเมตตา เปิดโฉมหน้าแต่ไม่ปรากฏตัว ได้ยินแต่ข่าวร่ำลือไปทั่ว เพื่อนมนุษย์ทั่วโลกต่างยินดีชื่นชม เหมือนพระเจ้ามาโปรด คนทั่วโลกต้องการหมอรักษา หาหมอไม่ได้ โรคที่ระบาดไม่มีในตำรา และไม่มียาแก้โรคที่ระบาด ความตายมาเยือน ชีวิตมนุษย์ได้สำนึก กว่าจะรู้ตัว เกือบจะรู้ตัว เกือบจะตาย ผู้ที่ตายไม่รู้ตัว สำนึกในบาป คนที่เหลือล้วนคิดได้ ความตายผ่านพ้นไป ผู้มีบุญช่วยเหลือผู้อื่นไม่กลัวเหนื่อย ไร้การแบ่งชั้น ทุกคนเสมอภาค ความดีความพยายาม ผู้สร้างโลกไม่ปล่อยให้มนุษย์ทุกข์ทรมาน สู้กับความตาย นิมิตหมายใหม่ประกอบกรรมดีละเว้นความชั่ว รักษาความดีอยู่ในศีลธรรม ตั้งมั่นในการปฏิบัติ อย่าเห็นแก่ตัว ทางสายกลางช่วยเหลือผู้อื่น จงมองตนเองอย่ามัวรอเวลา ความว่าง จิตตั้งมั่น ปล่อยใจวาง จิตเป็นหนึ่ง มีสมาธิ คนที่สามารถทำได้เช่นนี้ ทางสายใหม่คือทางหลุดพ้น ผู้ที่ทำได้ไม่ต้องมาเกิดตามวัฏจักร ทางสายนี้มีมานานตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ ผู้ที่รู้และเข้าใจ พยายามศึกษา ผิดบ้าง ถูกบ้าง เพื่อหาทางหลุดพ้นจากกิเลส พระเจ้าเบื้องบนเฝ้ามองดู ใครทำอะไร ไม่รอดพ้นสายตา การกระทำทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในสายตา มีการบันทึก ผู้ที่รอดตายต้องมีจิตใจเข้มแข็ง อดทนต่อสถานการณ์ ไม่ใช่ง่าย สิ่งเลวร้าย มนุษย์ต้องอดทนให้ได้ กาลเวลาผ่านไป ผลที่ได้รับต่างทุกทั่วหน้า จิตใจสำคัญที่สุด เมื่อถึงเวลานั้น สภาวะคับขัน ผู้เข้มแข็งจะรอดพ้น ความอดอยากความพลัดพราก คืบคลานเข้ามา ความลำเค็ญ ผู้คนโอดครวญ ชีวิตทุกผู้ทุกนาม รอความหวัง อย่างสิ้นหวัง แต่ก็รอ สภาวะเช่นนั้น ใครทนได้ยอดคน ชีวิตมืดมนยิ่งกว่าความมืด หนทางมองไม่เห็น สิ่งลี้ลับเริ่มปรากฏ ผู้คนแตกตื่น ได้ยินเรื่องราวอันมหัศจรรย์ ความมหัศจรรย์นั้นไม่เคยปรากฏตั้งแต่สมัยพุทธกาลมาสู่ยุคปัจจุบัน มนุษย์จะได้พบสิ่งมหัศจรรย์ในยุคนี้ ผู้ซึ่งไม่เคยได้พบเห็นความมหัศจรรย์จะมีโอกาสได้เห็น จากหลวงปู่เทพโลกอุดร แจ้งไว้แก่ หลวงปู่ภารตะฤาษีบัวขาว ขอยกกลอนสอนใจในยามยาก ช่วงลำบากไว้เป็นอุทาหรณ์ โลกทั้งโลกกำลังจะสั่นคลอน เพื่อสะท้อนผลกรรมคนทำมา จากวันนี้ต่อไปภายภาคหน้า ในไม่ช้าวิบากกรรมวิ่งเข้าหา ให้โหยหวนคร่ำครวญแสนเวทนา คนทั่วล่าต่างล้มหายตายเป็นบือ หากไม่เชื่อให้เฝ้าดูจะรู้สึก ต้องสะอึกเมื่อไม่มีสิ่งใดเหลือ ทุกวันนี้มีใช้อย่างเหลือเฟือ จะไม่เหลือให้ใช้ในบัดดล คนหลายคนวกวนเพื่อเสพสุข ไม่เคยทุกข์ร้อนใจให้ขัดสน เฝ้าเอาเปรียบเบียดเบียนหมู่ผู้คน ไม่เคยสนเวรกรรมมันมีจริง ไม่ว่าใครใดๆในโลกนี้ ชั่วหรือดีทุกเยาว์วัยชายหรือหญิง สัจธรรมเท่านั้นคือความจริง ทุกสรรพสิ่งหนีไม่พ้นผลของกรรม คนคิดดีทำดีย่อมมีสุข พ้นกองทุกข์ชีวีไม่แปรผัน พาพ้นทุกข์สิ้นวิบัติในฉับพลัน บุญเท่านั้นที่หนุนนำคนทำดี ผิดกับคนที่ทำผิดและทำพลาด ต้องถึงคาดบาปกรรมซ้ำเป็นผี ครั้งอยู่ดีมีสุขไม่ใฝ่ดี พอจะม้วยชีวีแล้วใฝ่บุญ กุศลหนุนบุญใด ไหนจะช่วย มีแต่ซวยเท่านั้นที่เกื้อหนุน เกิดเป็นคนไม่เคยคิดตอบแทนคุณ จะเอาบุญที่ไหนมานำพา อีกไม่นานก็ถึงกึ่งพุทธะ เป็นจังหวะรอยต่อศาสนา สิ่งทุกสิ่งย้อนกลับสู่เวลา ทรัพย์ไร้ค่าคนยึดจิตอภิญญา ถิ่นกาขาวยาวนานจะผันผ่าน พระศรีอานอริยะเมตไตรเข้ามาหา ศรีวิไลใฝ่ธรรมทุกเวลา เทวดาปกป้องตลอดกาล อยากอยู่ดีมีสุขถึงยุคนั้น ต้องช่วยกันสร้างกรรมดีไว้สืบสาน ภัยวิบัติโลกสลายอีกไม่นาน สิ้นคนพาลเหลือคนดีไม่กี่คน คำยืนยันปู่ฤาษีภารตะ ให้สละอย่ายึดมั่นอย่าสับสน ให้รู้ไว้ภัยจะถึงทุกตัวตน ให้ทุกคนหลบลี้หนีออกมา การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จะบังเกิด จำไว้เถิดจะสิ้นยุคกลุ่มเศรษฐี ที่คดโกงฉกฉวยจนได้ดี จะสิ้นทีหมดท่าพาตรอมตรม บาปและกรรมตามซ้ำไม่ย่อหย่อน กินหรือนอนเดินนั่งช่างขืนขม ถึงรวยทรัพย์เคยยิ่งใหญ่ยิ่งระทม ก็จะล้มจมดิ้นสิ้นกันไป จากสี่เก้าเข้าถึงปีหกสอง ฟ้าจะร้องคำรามสุดหวั่นไหว ธรณีจะโกรธเป็นฟืนไฟ พระพลายไซจะถามโถมโจมดีเรา พระคงคาจะไหลบ่าหุ้มเปลือกโลก ดาวนองโลกพุ่งชนคนอับเฉา ให้รีบลุกและตื่นเถิดพวกเรา รีบเดินหน้าถึงธรรมค้ำชีวา ภาคกลางหนึ่งใต้หนึ่งพึงจำไว้ จมอยู่ใต้คงคาแน่หนักหนา พื้นแผ่นดินคลุมด้วยน้ำสุดลูกตา ชาวประชาไร้แผ่นดิน สิ้นชีพวาย เหนืออีสานตอนล่างต่างรันทด แผ่นดินลดหดหูไม่รู้หาย เหลือก็น้อยคนบุญที่รอดตาย นอกนั้นไซไร้ชีวิตวิบัติภัย บนท้องฟ้ามืดมนฝนหาใหญ่ ห่อหุ้มไว้เจ็ดราตรีอรุณฉาย สัตว์เล็กใหญ่ดับดิ้นแทบวอดวาย ที่ไม่ตายกลายมีพิษปลิดชีพกัน พายุลมสลาตันนับว่าร้าย ก็ไม่วายต้องแพ้ลมกำหัน ฝนที่ไหนพัดที่ใดตายฉับพลัน ไม่มีควันมีแต่พิษ ชีวิตวอดวาย พลังจากนั้นคนที่เหลือจะแปรเปลี่ยน บำเพ็ญเพียรภาวนาไม่ขาดสาย ทุกข์และโศกโลกมนุษย์จะผ่อนคลาย สีอริยเมตไตร จะบันเจิดเกิดขึ้นพลัน สร้างมนุษย์สร้างโลกให้ผุดผ่อง ตามคันลองศรีวิไลให้เฉิดฉัน สิ้นทุกโศกโรคภัย ไม่โรมรัน จิตเท่านั้นที่วัดใจให้อยู่ยืน ทรัพย์เงินทองก่ายกองเต็มไปหมด ช่างรันทดไม่มีค่าเท่าผ้าผืน สิ่งที่หาและไฟทุกวันคืน ที่ยั่งยืนคือจิตผ่องอำไพ อาศัยกรรมทำดีช่วยชูค้ำ ให้ได้นำสู่อภิญญาหน้าสดใส ทั้งอิ่มเอิบอิ่มกายอิ่มจิตใจ พระยาธรรมนั้นไซร้คือกฎเกณฑ์ หากไม่เชื่อสิ่งที่กล่าวชาวโลกเอ๋ย จำไว้เลยนี่คือแท้แน่หนักหนา เฝ้าติดตามการเปลี่ยนแปลงทุกเวลา จะรู้ว่าเริ่มตั้งเขาเข้าสู่การ พายุโหมน้ำท่วมแผ่นดินไหว โลกทั้งใบไม่แน่นไร้แก่นสาร ธาตุดินน้ำลมไฟถูกรุกราน จากวิญญาณการอดีตกรีดทำลาย คนทั่วโลกจะพบภัยพิบัติ สารพัดปัญหาให้แก้ไข ทั้งเรื่องโลกเรื่องคนจนวุ่นวาย แก้อย่างไรก็ไร้ค่าพาลมคลืน เป็นด้วยเหตุอาเพศโลกใบนี้ ถูกย่ำยีจากมนุษย์สุดทนฝืน มุ่งทำลาย ล้างผลาญทุกค่ำคืน ไม่อาจฝืน ขืนปล่อยไว้ ใจโลกตรม นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ